ต่อไปหน้า 14 นะคะ มาดูกันเลย หน้า 14 นะ ครูขอขยายนิดนึงนะคะ หน้า 14 จะได้เห็นชัดๆเนาะ หน้า 14 โจทย์เขาบอกมาให้แล้ว 52,402 นะ 52,402 คือ 50,000 กับ 2,000 กับ 400 กับ 2 หน่วยนะคะ แล้วเรามาดูลูกคิดตรงนี้กันนะ ลูกคิดดูทีละหลัก หลักหน่วย หลักหน่วยมีเท่าไหร่คะ 1 2 ใช่ไหมคะ มี 2เขาก็บอกว่า 2 หน่วยนี่ 2 หน่วย หลักหน่วยมี 2 2 หน่วย ต่อไปหลัก 10 มีไหมคะ ไม่มี เป็นยังไงคะ หลัก 10 0 ค่ะ หลัก 10 ไม่มี เป็น 0 นะคะ ต่อไปหลักร้อย หลักร้อยมีเท่าไหร่คะ 1 2 3 4 นะคะ 400 ใช่ไหมคะ 400 หลักร้อย 400 นะ นี่หลักร้อย 400 นะคะ ต่อไปหลักพัน หลักพัน หลักพันมีเท่าไหร่คะ 1 2 หลักพันก็มี 2,000 ใช่ไหมคะ หลักพันมี 2 ใช่ไหมคะ ก็คือ 2,000 นั่นเองใช่ไหมคะ ต่อไปเขาเพิ่มมาก็คือหลักหมื่น หลักหมื่นมีเท่าไหร่คะ 1 2 3 4 5 มี 5 อันก็คือ 50,000 นะคะ 50,000 หลักหมื่นมี 5 เห็นไหมคะ ก็คือ 50,000 นั่นเองนะคะ เรามาบอกค่าสิ บอกว่ายังไงคะ หลักหมื่นคือ 5 ใช่ไหมคะ เนี่ยหลักหมื่นคือ 5 5 ในหลักหมื่นมีค่าเท่ากับ 50,000 เหมือนเดิมเลย เหมือนเคย เหมือนหน้า 13 เลยใช่ไหมคะ ต่อไป หลักพัน หลักพันมีเท่าไหร่คะ 2 ใช่ไหมคะ หลักพันมี 2 เนี่ย หลักพันมี 2 2 ในหลักพันมีค่าเท่ากับ 2,000 ค่ะ ต่อไปหลักร้อย หลักร้อยมีเท่าไหร่คะ หลักร้อยมี 400 ใช่ไหมคะ หลักร้อยมี 400 เนี่ย 400 4 ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ 400 ต่อไปหลัก 10 หลัก 10 มีไหมคะ ไม่มี ใส่ 0 ใช่ไหมคะ 0 ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับ 0 นะคะ ต่อไปหลักหน่วยมีเท่าไหร่คะ หลักหน่วยมี 2 2 ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 2 นะคะ เห็นไหม เป็นจำนวน 5 หลักแล้วคุณครูบอกนะคะ ต่อไปมาดูในรูปของการกระจาย กระจายว่ายังไงคะ 52,402 เท่ากับ 50,000 บวก 2,000 บวก 400 บวก 0 บวก 2 นะคะ นี่เอาตรงนี้มาเขียนได้เลยนะคะ หรือ 52,402 เท่ากับ 50,000 บวก 2,000 บวก 400 บวก 2 ก็ได้ค่ะ ไม่ต้องใส่ 0 ก็ได้เหมือนกันนะคะ 0 ตัวนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ต่อไปมาดูด้านล่างนะคะ มาดูด้านล่างนิดนึงนะคะมีแบบฝึกหัดด้านล่างด้วยนะคะ แบบฝึกหัดเรามาลองดูตรงนี้นะคะ เขาบอกว่าไงคะโจทย์บอกว่าบอกค่าของเลขโดดในแต่ละหลักและเขียนแสดงจำนวนในรูปกระจาย เหมือนดังตัวอย่างตะกี้เลยนะคะ มาดูตัวอย่างแรก 15,076 มาดูซิคะ1ตัวแรก1ในหลักหมื่นมีค่าเท่ากับ 10,000 ใช่ไหมคะ 10,000 นะคะต่อไปตัวที่2 5 5ในหลักพันมีค่าเท่ากับ 5,000 นะ ต่อไป0ตัวต่อไป0ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ0นะคะ ต่อไป7 7อยู่ในหลัก10มีค่าเท่ากับ70นะคะ6ตัวสุดท้าย6ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ6นะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะต่อไปมาดูเขียนในรูปของการกระจายได้ยังไงนะคะ 15,076 เท่ากับ 10,000 บวก 5,000 บวก 0 บวก 70 บวก 6 นะคะเอาตรงนี้มาเขียนได้เลยหรือเราจะไม่ใส่0เหมือนเดิม 15,076 เท่ากับ 10,000 บวก 5,000 บวก 70 บวก 6 ก็ได้นะคะคือเราไม่ใส่0ตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ทุกคนลองทำแบบฝึกหัดด้านล่างดูนะคะเขามีแบบฝึกหัดให้ทั้งหมด5ข้อลองทำเหมือนในตัวอย่างนี้เลยนะคะและเขียนในรูปของการกระจายด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวจะมาเฉลยกันนะคะ